แม้ว่าวายร้ายของ The Flash อาจจะไม่ได้มีความน่าจดจำหรือเป็นที่รู้จักมากเท่ากับวายร้ายของแบทแมนแต่พวกเราก็ต้องยอมรับเลยครับว่าเหล่าบรรดาอาชญากรภายในเมืองเซ็นทรัลซิตี้ที่พวกเขาจะต้องมาคอยรับมือกับชายที่เร็วที่สุดของโลก พวกเขาเองก็ถือว่าเป็นตัวละครที่มีเอกลักษณ์ชัดเจนไม่แพ้วายร้ายเมืองอื่นๆ โดยเฉพาะวายร้ายอยู่กลุ่มหนึ่งที่นอกจากพวกเขาจะมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวที่ฉีกออกมาจากอาชญากรคนอื่นๆอย่างเห็นได้ชัด ในด้านของอุปนิสัยรวมไปถึงอุดมการณ์ในการก่อคดีของพวกเขาแต่ละคน ก็นับว่าเป็นสิ่งที่มีความน่าสนใจอยู่ไม่น้อย จนถึงขั้นที่หลายคนยกย่องให้พวกเขาคือโจรคุณธรรม เป็นอาชญากรผู้ที่มีจรรยาบรรณและอาจจะเป็นวายร้ายที่ดีที่สุดของ The Flash ในหลายความหมายเลยก็ว่าได้ เนื้อหาที่ผมจะนำมาเล่าให้ทุกคนฟังภายในวันนี้นั่นก็คือเรื่องราวของกลุ่มอย่าง The Rogues อะไรคือสิ่งที่ทำให้ The Rogues มีความแตกต่างจากวายร้ายคนอื่นๆภายในจักรวาล DC เดี๋ยวภายในวันนี้แหละผมจะมาเล่าให้ทุกคนฟังกัน
I won't let you keep stealing whatever you want. Don't want to. I love this game, and I'm very good at it.
ต้นกำเนิดของ The Rogues หรือชื่อเต็มอย่าง The Rogues Gallery มันก็จะมีอยู่ด้วยกันหลากหลายเวอร์ชั่นหลากหลายรูปแบบ โดยส่วนใหญ่มันก็มักจะมีจุดเริ่มต้นมาจากกัปตันโคลหรือลีโอนาร์ด สนาร์กเขาจะเริ่มเบื่อหน่ายกับการที่ตัวเองไม่ว่าจะวางแผนการปล้นออกมาให้มันมีความ perfect และรัดกุมมากถึงขนาดไหนก็ตาม แต่สุดท้ายตัวเขาเพียงแค่คนเดียว คนธรรมดาที่มาพร้อมกับปืนทำความเย็น ก็มักจะเสียท่าให้กับ The Flash อยู่เสมอ สนาร์ก็เลยมาพร้อมกับไอเดียที่ว่าในเมื่อตัวเขาเพียงแค่คนเดียว ไม่สามารถรับมือชายที่เร็วที่สุดบนโลกได้อยู่แล้ว แล้วทำไมเขาถึงไม่จัดตั้งพันธมิตรระหว่างอาชญากรด้วยกันเองภายในเมืองเซ็นทรัลซิตี้เพื่อมาเล่นงาน The Flash โดยเฉพาะล่ะ เพราะเลนนี่เองแกก็ค่อนข้างที่จะมั่นใจอะนะว่ามันน่าจะไม่ได้มีเขาเพียงแค่คนเดียว ที่กำลังประสบพบเจอกับปัญหาในการรับมือแฟลชอยู่ซึ่งเจ้าไอเดียการจัดตั้งพันธมิตรขึ้นมาเพื่อโค่นล้ม The Flash โดยเฉพาะของเลนนี่ มันก็จะเป็นไอเดียที่เกิดขึ้นมาจากการที่ในหลายครั้ง ที่เขาได้บังเอิญไปมีเป้าหมายในการก่ออาชญากรรมเดียวกับวายร้ายคนอื่นๆ มันก็เลยทำให้เลนนี่สังเกตได้ว่าแม้พวกเขาเพียงแค่คนเดียวอาจจะไม่ได้สามารถสร้างความลำบากอะไรให้กับ The Flash ได้มาก แต่พอพวกเขาร่วมมือกันผลลัพธ์ที่ออกมามันกลับ work กว่าการฉายเดี่ยวเยอะ ในเวลาต่อมากัปตันโคจึงค่อยๆทำการรวบรวมสมาชิกอาชญากร ที่มีแนวคิดอุดมการณ์และเป้าหมายคล้ายกันมาจัดตั้งเป็นพันธมิตร เพื่อเพิ่มอัตราความสำเร็จในการโจรกรรมแต่ละครั้งของพวกเขานั่นเอง โดยตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมาถึงโครงสร้างองค์กรของกลุ่ม The Rogues อาจจะมีการปรับเปลี่ยนกันไปตามยุคสมัยมีคนเข้า และก็มีคนออกสลับกันไปกันมาอยู่เสมอ ถึงอย่างนั้นอุดมการณ์หลักของกลุ่มนี้มันก็ไม่เคยเปลี่ยนแปลงตาม พวก Rogues ยังคงเป็นกลุ่มที่ถูกฟอร์มขึ้นมาโดยมีเป้าหมายเพื่อช่วยเหลืออาชญากรภายในเมืองเซ็นทรัลซิตี้ให้พวกเขาสามารถรับมือกับ The Flash ได้ง่ายขึ้น ผ่านการช่วยเหลือซึ่งกันและกัน ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหน พวก Rogues ก็ยังคงยึดมั่นในจุดยืนดั้งเดิมของพวกเขา อย่างกลายเป็นกลุ่มโจรที่เลือกจะก่ออาชญากรรมเพียงแค่ระดับเล็กๆ ระดับท้องถนนเท่านั้น แม้ความติดดินของ The Rogues มันจะส่งผลให้พวกเขามักจะถูกด้อยค่าจากองค์กรวายร้ายทีมอื่นๆ มันก็ถือเป็นสิ่งที่พวกเขายอมรับได้ เพราะตราบใดก็ตามที่พวกเขายังคงไม่ทำตัวเด่น ยังคงเลือกก่อเหตุเพียงแค่อาชญากรรมระดับท้องถนนต่อไปแบบนี้ มันก็เป็นหลักประกันที่ช่วยให้พวกเขาไม่เป็นจุดสนใจ หรือถูกจับตามองจากพวกฮีโร่ในสเกลระดับโลก แบบที่เล็กซ์ลูเทอร์ลูทอร์ลูโตแกชอบโดนอะนะที่แบบแค่ขยับตัวนี้ขยับตัวหน่อย พวก Justice League ก็พร้อมจะระดมพลมาจับแกตลอด 24 ชั่วโมง พวกเขาจึงจงใจวางภาพลักษณ์ของตัวเองให้ดูเป็นเพียงแค่พวกโจรกระจอก ที่ก่ออาชญากรรมไปเพราะความโลภและมีเป้าหมายหลักอยู่ที่ธนาคาร เพื่อหลีกเลี่ยงการถูกเพ่งเล็งจากทางสังคมนั่นเอง โดยหนึ่งในสิ่งที่ทำให้ The Rogues มีความแตกต่างจากพวกวายร้ายกลุ่มอื่นๆ ก็น่าจะเป็นเรื่องที่พวกเขาถึงแม้ว่าจะเป็นโจร แต่พวกเขาก็เป็นกลุ่มโจรผู้มาพร้อมกับจรรยาบรรณสมาชิก The Rogues ทุกคนจำเป็นต้องปฏิบัติตามกฎที่มันถูกสร้างขึ้นมาโดยกัปตันโคลอย่างเคร่งครัด แนวคิดในการเป็นอาชญากรที่มีการยึดมั่นในกฎระเบียบและจรรยาบรรณมันก็เป็นอิทธิพลที่พวกเขาจะได้รับมาจากสมาชิกรุ่นก่อตั้งของ The Rogues หลายๆคน ที่พวกเขาจะมีจุดร่วมเหมือนกันอยู่หนึ่งอย่าง นั่นก็คือการที่พวกเขาจะเป็นมืออาชีพได้ พวกเขาจำเป็นต้องมาพร้อมกับมาตรฐานที่มันแตกต่างผนวกกับวิสัยทัศน์ของกัปตันโคลที่แกมองว่าการจะรักษาพันธมิตรนี้เอาไว้ให้มันได้นานที่สุด ปัจจัยสำคัญจึงไม่ควรเป็นเรื่องเกี่ยวกับพวกผลประโยชน์ มันควรจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความไว้วางใจ และการให้ความเคารพซึ่งกันและกันของสมาชิกแต่ละคนมากกว่า กฎเกณฑ์ต่างๆที่มันได้ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อให้สมาชิกแต่ละคนได้ยึดถือ จึงเป็นหลักฐานที่ใช้บ่งบอกถึงความเคารพและความไว้วางใจของสมาชิกที่เข้าร่วม หากสิ่งมีชีวิตทำอะไรโดยไร้ซึ่งกฎเกณฑ์ พวกเราเองก็จะไม่ต่างอะไรกับพวกเดรัจฉาน นี่ถือเป็นคติพื้นฐานในการทำงานร่วมกันของพวก The Rogues ซึ่งได้กลายเป็นมาตรฐานที่ทำให้ The Rogues ได้รับการกล่าวขานว่าพวกเขาคือกลุ่มโจรผู้มาพร้อมกับศีลธรรม หลายๆคนอาจจะมองว่าสิ่งที่ผมพูดไปมันดูจะเป็นอะไรที่เกินจริงและขี้โม้เนอะ ในเมื่อพวกเขาเลือกจะเป็นโจรเลือกจะเป็นอาชญากร พวกเขาก็ต้องเป็นคนเลวดิ คนเลวๆมันจะไปมีศีลธรรมได้ยังไง มันก็จริงอยู่ครับที่คนที่เข้าร่วมกับ The Rogues บางครั้งก็อาจจะไม่ได้เป็นคนดีไปซะทั้งหมด มันย่อมจะต้องมีพวกที่เป็นวายร้ายแบบจ๋าๆ มันจะต้องมีพวกที่เลวทรามไม่ก็จิตวิปริตปะปนมาอยู่แล้วเป็นเรื่องธรรมดาเพียงแค่สมาชิกส่วนใหญ่ที่ได้มีโอกาสเข้าร่วมกับ The Rogues ไม่นับพวกคนที่มีจิตใจเลวทรามที่เป็นส่วนน้อยมากๆ สมาชิกส่วนใหญ่ของ The Rogues มันก็จะสามารถแบ่งออกมาได้เป็น 3 ประเภทหลักๆด้วยกัน ได้แก่ประเภทที่ถูกความเหลื่อมล้ำทางสังคมบีบบังคับ จนทำให้พวกเขาไม่มีที่ไปก็เลยต้องมาลงเอยด้วยการเป็นอาชญากร ประเภทต่อมาก็คือพวกต่อต้านสังคมทำตัวขวางโลก อยากจะพิสูจน์อีโก้อะไรสักอย่างหนึ่งของตัวเองก็เลยเลือกมาเดินอยู่บนเส้นทางสายโจร และสุดท้ายก็คือพวกที่ชื่นชอบความท้าทาย และอยากจะเอาชนะชายผู้ที่ขึ้นชื่อว่าเร็วที่สุดอย่าง The Flash เลนนี่แกจะได้เคยพูดเปิดใจกับวอลลี่เวสในตอนที่แบร์รี่อเลนหายตัวไปหลังจากเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth ว่าแรกๆเหตุผลที่พวกเขาส่วนใหญ่มากลายเป็นอาชญากรก็เพราะความโลภกันทั้งนั้น แต่พอได้มีโอกาสเผชิญหน้ากับ The Flash Barry Allen มันก็เหมือนกับเป็นจุดเปลี่ยนและเป็นการมอบความหมายในการมีชีวิตอยู่ให้กับพวกเขาต่อไป จากอาชญากรรมที่มันมีจุดเริ่มต้นมาจากความโลภไปไปมามาจุดประสงค์ของมันก็จะเริ่มเปลี่ยนไป จนเหลือเอาไว้เพียงแค่ความรู้สึกที่อยากจะท้าทายชายที่เร็วที่สุดบนโลกเฉยๆ การออกปล้นสำหรับพวกเขาช่วงหนึ่งมันก็เลยเปรียบเสมือนกับการละเล่นระหว่างพวกโรกและเดอะแฟลชมากกว่า พอเมื่อแบร์รี่หายไปสมาชิกหลายคนจึงสูญเสียเป้าหมายในการก่ออาชญากรรมของพวกเขาไปด้วยเช่นกัน จนนำมาสู่สาเหตุที่ทำให้เดอะโรกรุ่น original จึงตัดสินใจที่จะแยกทางกันไป หลังจากเหตุการณ์ Crisis on Infinite Earth ที่พวกเขาเชื่อว่าแบร์รี่อเลนได้จากไปแล้วนั่นเอง
There are only four rules you need to remember. Make the plan, execute the plan, expect the plan to go off the rails, throw away the plan.
ในด้านของกฎเกณฑ์ที่สมาชิกแต่ละคนของโรกจำเป็นต้องยึดมั่นเอาไว้อย่างเคร่งครัด จริงๆหลายข้อมันก็จะเป็นการหยิบมาจากคติประจำตัวของสมาชิกด้วยกันเองนี่แหละ ถึงหลายๆอย่างมันจะมาจากตัวกัปตันโคเองก็ตาม โดยผมก็ต้องขอออกตัวไว้ก่อนนะว่าจริงๆแล้วกฎที่พวกเดอะโรกจำเป็นต้องยึดถือกันมันก็ไม่ได้มีการจำกัดเอาไว้ตายตัว ว่ามันมีด้วยกันทั้งหมดกี่ข้อกันแน่ คือมันน่าจะมีเยอะแหละครับ ดังนั้นภายในวันนี้ผมก็เลยขอหยิบยกมาเพียงแค่กฎที่มันมีความสำคัญก่อนนะ โดยเริ่มจากกฎ 3 ข้อที่พวกเขาจำเป็นต้องให้ความสำคัญสูงสุด อย่างแรกก็คือห้ามฆ่าใครโดยไม่จำเป็น อันนี้มันเป็นกฎที่เกิดขึ้นมาจากคติประจำตัวของกัปตันโคที่แกได้ยึดถือเอาไว้มาโดยตลอด ว่าแกเป็นมืออาชีพ แกเป็นโจรปล้นเงิน หาใช่โจรผู้ช่วงชิงชีวิตผู้อื่นแต่อย่างใด พอเขามีความคิดที่จะจัดตั้งพันธมิตรขึ้นมาเพื่อรับมือกับ The Flash คติประจำตัวข้อนี้ของสนาร์ทก็เลยถูกนำมาใช้เป็นกฎข้อแรกที่สมาชิกแต่ละคนจำเป็นต้องให้ความสำคัญมากที่สุด ถ้ามันไม่จำเป็นหรือไม่ใช่จังหวะที่เข้าตาโจรมากๆ ในการโจรกรรมแต่ละครั้งของพวกเดอะโรกพวกเขาจึงพยายามไม่ให้มันเกิดความสูญเสียขึ้นมาในที่เกิดเหตุ เพราะนอกจากมันจะเป็นคติประจำตัวของกัปตันโคที่เป็นหัวหน้ากลุ่มแล้ว โทษที่พวกเขาจะได้รับมาจากคดีฆาตกรรม หากว่าพวกเขาพลาดท่าถูกจับกุมกันขึ้นมาแล้วก็มันก็ค่อนข้างที่จะมีความรุนแรง ในการรับโทษที่มากกว่าคดีชิงทรัพย์อยู่หลายเท่าตัว เขาว่ากันว่าเหตุผลข้อนี้มันเกิดขึ้นมาจากการที่กัปตันโคแกดักทางเอาไว้ครับ แกรู้ว่าการบอกให้อาชญากรทุกคนไม่ฆ่ามันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว มันเหมือนกับเป็นการสั่งไม่ให้บรูซเวนสวมชุดค้างคาวในตอนกลางคืน มันห้ามกันไม่ได้ครับ แฟนๆหลายคนจึงคาดการเอาไว้ว่ากัปตันโคแกสร้างเหตุผลข้อนี้ขึ้นมา เพื่อขู่ให้สมาชิกคนอื่นๆไม่กล้าล้ำเส้น กฎข้อต่อมาที่สำคัญรองลงมาก็คือห้ามทำร้ายเด็กและผู้หญิงสำหรับข้อนี้ก็ตรงตัวเลยครับ The Rogues พวกเขาไม่มีนโยบายที่จะทำร้ายคนไร้ทางสู้ และนั่นเองก็ยังรวมไปถึงการที่พวกเขาห้ามเอารัดเอาเปรียบ หรือหาผลประโยชน์จากผู้ที่ด้อยกว่าตนเอง ไม่ว่าจะเป็นในด้านใดก็ตาม ด้วยความที่สมาชิกของ Rogue หลายคนพวกเขาก็มักจะมีปมหรือมีความแค้นอะไรบางอย่างกับสังคม ที่มันหล่อหลอมให้พวกเขาจำเป็นต้องมาเดินอยู่บนเส้นทางสายอาชญากร พวกเขาจึงเข้าใจความรู้สึกของการที่โดนสังคมเอารัดเอาเปรียบ พวกเขาก็เลยไม่อยากจะส่งต่อสิ่งที่พวกเขาได้เคยพบเจอมาเมื่อครั้งอดีต ด้วยการไปเอารัดเอาเปรียบคนที่ไม่มีทางสู้สิ่งนี้มันก็เลยทำให้เป้าหมายในการปล้นส่วนใหญ่ของ The Rogues ถ้ามันไม่ใช่พวกธนาคาร มันก็มักจะเป็นสถานที่สำคัญสำคัญของรัฐบาล อย่างพิพิธภัณฑ์เป็นต้น โดยครั้งหนึ่งทริสเตอร์มันก็เคยได้คิดพิเรนทร์ด้วยการจะไปลองระเบิดของมันน่ะกับพวกหมาจรและก็คนไร้บ้าน เพื่อถ่ายคลิปและนำไปขายต่อสำหรับคนที่ชอบของแปลก พอเรื่องนี้มันรู้ไปถึงหูเลนนี่เขาก็เลยจำเป็นต้องสั่งสอนทริสเตอร์คนใหม่ให้รับรู้ ด้วยการซัดเขาจนกระดูกหักแล้วก็ตัดส่วนแบ่งของทริสเตอร์ในภารกิจต่อๆไปเพื่อเป็นการสั่งสอนวิถีของ Rogue ให้น้องใหม่คนนี้ได้รับรู้ว่าพวกเขาไม่มีนโยบายที่จะหาผลประโยชน์จากคนที่ไร้ทางสู้โดยเด็ดขาด ข้อต่อมาก็คือห้ามสมาชิกไปยุ่งเกี่ยวกับยาหรือแป้งไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม ก็ The Rogues พวกเขาเป็นกลุ่มโจรที่มีมาตรฐาน ในการปล้นแต่ละครั้งของพวกเขามันจำเป็นต้องแบกรับความเสี่ยงทั้งต่อตนเองและผู้อื่น เวลาลงภาคสนามจริงๆกัปตันโคแกก็เลยต้องการให้สมาชิกแต่ละคน จะต้องอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งทางด้านร่างกายและจิตใจให้ได้มากที่สุด เพื่อป้องกันไม่ให้มันเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นมา ซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้จากความไม่พร้อมของพวกเขา เลนนี่ก็เลยสั่งห้ามเอาไว้ว่าถ้าเกิดจะทำงานร่วมกันสมาชิกต้องห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับพวกแป้ง หรือยาใดๆโดยเด็ดขาด เพราะนอกจากฤทธิ์ของพวกมันจะส่งผลต่อจิตใจและศักยภาพในการทำงานของผู้ใช้ แล้วพอขาดสติพวกเขาก็อาจจะสร้างเรื่องไม่เป็นเรื่องในระหว่างตอนลงภาคสนามก็ได้ผนวกกับการที่เลนนี่เองแกก็ค่อนข้างที่จะเกลียดยาที่มันมอมเมาประชาชนอยู่แล้วเป็นทุนเดิมสมาชิก Rogue ทุกคนจึงถูกสั่งห้ามใช้มัน รวมไปถึงการเข้าไปมีส่วนรู้เห็นในการขายหรือเผยแพร่พวกมันเองก็เป็นข้อห้ามด้วยเช่นกัน ทั้ง 3 ข้อที่ผมได้กล่าวมาก็คือกฎเหล็กที่สมาชิก Rogue จำเป็นต้องให้ความสำคัญแบบสูงสุดทว่าจริงๆแล้วมันก็จะมีกฎข้อห้ามอยู่อีกข้อหนึ่งที่เปรียบเสมือนกับ unspoken rule เป็นกฎที่พวกเขาไม่จำเป็นต้องเอ่ยปากแต่ทุกคนก็รู้ดีว่ามันมีกฎข้อนี้อยู่ และเป็นกฎที่อาจจะมีความสำคัญเหนือกว่ากฎข้ออื่นเลยด้วย สิ่งนั้นก็คือห้ามฆ่าแฟลชห้ามฆ่าสปีดเตอร์ ห้ามฆ่าฮีโร่ และห้ามฆ่าตำรวจโดยเด็ดขาด ต่อให้มันจำเป็นหรือจวนตัวมากถึงขนาดไหนก็ตาม กฎข้อนี้จะเป็นกฎข้อเดียวที่พวกเขาห้ามฝ่าฝืนไม่ว่าจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตาม เพราะอย่างที่ผมได้บอกไปว่า The Rogues พวกเขาเป็นอาชญากรที่ไม่ชอบให้ตัวเองเป็นจุดสนใจ พวกเขาถึงเลือกที่จะก่อคดีเพียงแค่ระดับท้องถนนปล้นธนาคารปล้นพิพิธภัณฑ์ เพื่อให้ตัวเองรอดพ้นจากการถูกเพ่งเล็งจากพวกฮีโร่ระดับ Justice League ต่อให้พวกเขาแต่ละคนจะมาพร้อมกับเทคโนโลยีและอุปกรณ์ที่ช่วยอำนวยความสะดวกของพวกเขากันอยู่มากมาย รากฐานของพวกเขาก็ยังคงเป็นเพียงแค่คนธรรมดากันอยู่ดี ขนาดแฟลชเพียงแค่คนเดียวพวกเขายังต้องมารวมหัวกันเพื่อรับมือมันเลย แล้วถ้าพวกเขาตกกลายเป็นเป้าหมายในการเพ่งเล็งของพวกฮีโร่จากทั่วทุกมุมโลกนะครับ บอกได้เลยคำเดียว แกไม่รอดแน่ The Rogues พวกเขารู้ถึงข้อจำกัดของตัวเองดีครับ พวกเขาจึงจำใจที่จะพยายาม ไม่ไปทำอะไรให้มันโดดเด่นสะดุดตาพวก Justice League ซึ่งการไปพรากชีวิตกลุ่มคนทั้ง 4 ประเภทที่ผมได้กล่าวมา Flash Speedster Hero และตำรวจ ตรงนี้ผมขออนุญาตหยาบนะครับ แต่การไปทำร้ายกลุ่มคนประเภทนี้แม่งโคตรจะเป็นวิธีการเรียกตีนมาหาตัวเองแบบการันตี 100% ว่าโดนแน่ๆกฎข้อนี้มันก็เลยเป็นเหมือนกับ common sense ของพวก The Rogues ที่พวกเขารู้กันดี ว่าถ้าเกิดไม่อยากเรียกแขกอย่าได้คิดไปทำร้าย หรือพรากชีวิตกลุ่มคนพวกนี้โดยเด็ดขาด และจากเหตุผลข้อเดียวกันนี่แหละมันก็คือสาเหตุที่ทำให้แม้จะมีโอกาสอยู่หลายต่อหลายครั้ง ในการจบชีวิต The Flash อย่างถาวร แต่พวก Rogue ก็ไม่คิดจะลงมือ หรือเล่นงาน Flash จนหมดรูปอย่างในตอนที่ทริกสเตอร์จับตัวแบร์รี่มาได้แล้วแท้ๆเขากลับเลือกที่จะสร้างภาพลวงตาหลอกแบร์รี่แทนที่จะตัดขาเขาไปเลยแบบจริงๆนั่นมันก็เป็นเพราะทริกสเตอร์เขารู้ตัวดีครับว่าถ้าเกิดเขาตัดขาแบร์รี่ไปจริงๆเนี่ยพวกเขาจะต้องเจอกับอะไร ในเซ็นทรัลซิตี้มันมี speedster อยู่กี่คนล่ะที่ติดหนี้บุญคุณแบร์รี่อเลนก็นับรอได้เลยครับถ้าเกิดเขาลงมือจริงๆ จะมองว่าพวก Rogue ขี้ขลาดก็ได้ครับแต่การที่พวกเขาเจียมเนื้อเจียมตัวรู้ว่าตัวเองสามารถรับมือกับอะไรและรับมือกับอะไรไม่ได้บ้างนี่แหละมันก็คือปัจจัยที่ทำให้พวกเขายังคงสามารถอยู่รอดได้ภายในเมืองที่มีฮีโร่ประจำตัวขึ้นชื่อว่าเป็นชายที่เร็วที่สุดในโลก นอกเหนือจากกฎหลัก 3 ข้อและกฎลับที่ไม่พูดถึงอีกหนึ่ง The Rogues เองก็ยังมีพวกข้อบังคับอื่นๆที่พวกเขาใช้สำหรับการอยู่ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นไม่มีอะไรสำคัญไปกว่าครอบครัว อีกหนึ่งความแตกต่างเด่นๆระหว่าง The Rogues และองค์กรวายร้ายกลุ่มอื่นๆก็น่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมขององค์กรที่พวก Rogue เขาจะเลือกอยู่กันแบบครอบครัวมากกว่าจะเป็นกลุ่มคนที่มีผลประโยชน์ร่วมกันโครงสร้างขององค์กรแบบนี้มันก็เลยทำให้พันธมิตรระหว่างพวกเขามันจึงค่อนข้างที่จะมีความแน่นแฟ้นและลึกซึ้งมากกว่าองค์กรวายร้ายทั่วไปที่มารวมตัวกันได้เพราะต้องการผลประโยชน์จากกันและกัน โดยหลักฐานที่แสดงให้เห็นถึงสายสัมพันธ์อันแน่นแฟ้นของกลุ่มนี้ได้ดีที่สุดก็น่าจะเป็นเรื่องที่พวกเขาจะมีสถานที่ที่เอาไว้ใช้สำหรับการไว้อาลัยให้แก่สมาชิกที่จากไปของกลุ่มโดยเฉพาะซึ่งจะถูกซ่อนจากโลกภายนอกและจะมีเพียงแค่พวกของ The Rogues ไม่ก็คนที่พวกเขาไว้ใจเท่านั้นถึงจะรู้ถึงตำแหน่งที่แท้จริงของมันและต่อให้พวกเขาจะแยกทางกันไปตามวิถีของตนเองอย่างน้อยปีละครั้งพวกเขาก็จะกลับมารวมตัวกันณสถานที่แห่งนี้เพื่อรำลึกถึงความหลังให้แก่สหายผู้จากไปอยู่เสมอ ตามสโลแกนของกลุ่มนี้เมื่อพวกคุณเป็น Rogue ไปแล้วครั้งหนึ่ง พวกคุณก็จะถูกมองว่าเป็น Rogue ไปตลอด พวกเขาก็เลยจำเป็นต้องคอยระวังหลังให้กันและกันอยู่เสมอ และจากการที่ The Rogues เป็นกลุ่มที่มีจุดขายเรื่องความไว้วางใจและความเชื่อใจกันและกัน มันก็เลยทำให้ตัวละครในแนวหน้าซื่อใจคดตัวละครที่ดูแล้วเหลี่ยมแน่ๆ ถ้ารับเข้ามามีหวังมาแทงข้างหลังพวกเขาแบบไม่เหลืออย่างพวกของ Reverse Flash จึงหมดสิทธิ์ในการเข้าร่วมเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัว The Rogues ไปโดยปริยาย เนื่องจากครั้งล่าสุดที่พวก Rogue ยอมไว้วางใจทำงานร่วมกับ Reverse Flash ของบาร์ตอเลนอย่างอิเนเชีย ผลลัพธ์ของมันก็จบลงด้วยการที่ Rogue ถูกหลอกให้ฝ่าฝืนกฎข้อห้ามของตัวเอง ผ่านการจบชีวิตของ The Flash ในตอนนั้นอย่างบาร์ตอเลนไปโดยที่พวกเขาไม่ตั้งใจ การโดนหักหลังคือว่ามันเจ็บแล้วนะ แต่การที่อิเนเชียดันหลอกให้ Rogue ทำการฝ่าฝืนกฎที่ร้ายแรงที่สุดของพวกเขา ผ่านการดับลมหายใจของ Speedster ผู้ใช้สมญานามว่า The Flash มันก็เลยทำให้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา พวก Rogue จึงจงเกลียดจงชังถึงขั้นสาบานว่าต่อจากนี้เป็นต้นไป พวกเขาจะไม่ยุ่งเกี่ยวอะไรกับ Reverse Flash อีกแล้ว และจากการที่สมาชิกของ The Rogues พวกเขาอยู่กันด้วยความสัมพันธ์เชิงครอบครัว ข้อตกลงร่วมกันอย่างต่อมาของพวกเขาก็คือเรื่องที่สมาชิก Rogue ห้ามสู้กันเอง เพราะนอกจากการสู้กันเองมันจะเป็นการทำลายความสัมพันธ์อันดีระหว่างสมาชิกภายในกลุ่มโดยไม่จำเป็น ความเสียหายที่มันเกิดขึ้นจากการปะทะกันของพวกเขา มันก็อาจจะไปล่อตาล่อใจ จนไปดึงดูดความสนใจของพวกฮีโร่คนอื่นๆนอกจาก The Flash โดยที่พวกเขาไม่ต้องการได้เหมือนกัน แบบเหตุการณ์ที่มันได้เคยเกิดขึ้นภายในหัวเรื่อง Rogue War ที่กลุ่มของพวกเขาได้แตกออกมากลายเป็น2ฝั่งนำโดยกลุ่มดั้งเดิมของกัปตันโคและกลุ่มของทวิสเตอร์ที่ย้ายไปทำงานให้กับ FBI เนื้อหาในตอนนั้นก็แสดงให้พวกเราได้เห็นกันแล้วว่าต่อให้พวก Rogue เขาจะเป็นเพียงแค่คนธรรมดา แต่จากเทคโนโลยีที่พวกเขาครอบครองกันอยู่นั้นมันก็ส่งผลให้ถ้าเกิดพวกเขาสู้กันเองขึ้นมา ความเสียหายที่เกิดขึ้นต่อเมืองมันก็ไม่แพ้พวก metahuman เลย ถัดมาก็คือห้ามใช้สมญานามซ้ำกัน เนื่องจาก costume และสมญานามวายร้ายก็จะเปรียบเสมือนกับสิ่งที่บ่งบอกตัวตนของสมาชิกแต่ละคน The Rogues ที่อยู่กันแบบการให้ความเคารพซึ่งกันและกัน จึงมีข้อตกลงที่ว่าตราบใดก็ตามที่เจ้าของดั้งเดิมยังคงมีชีวิตอยู่ ก็จะไม่มีใครได้รับอนุญาตให้ใช้สมญานามวายร้ายซ้ำกัน เพื่อเป็นการรักษาเกียรติในฐานะอาชญากรของคนคนนั้นเอาไว้ในตอน Event Final Crisis ที่ได้มีคนขโมยอุปกรณ์ของพวกพี่แกไป และพยายามสร้างตัวเองเป็น Rogue กลุ่มใหม่ขึ้นมา มันก็เลยไม่ต่างอะไรกับการมาหยามหน้าและลบหลู่สมาชิกดั้งเดิมของ Rogue ที่ยังมีชีวิตอยู่ทุกคนนะตอนนั้น พวกเขาก็เลยจัดการไปตามระเบียบครับ ส่งพวกตัวปลอมเนี่ยไปคุยกับโทมัสและมาธาเวนแบบถาวร เพราะอย่าลืมไปนะครับว่าต่อให้ The Rogues จะมีกฎว่าพวกเขาห้ามฆ่าคนโดยไม่จำเป็น แต่ถ้าเกิดมันมีเหตุผลที่จำเป็น มันก็สามารถทำได้ ข้อยกเว้นในส่วนนี้มันจะเกิดขึ้นได้โดยตั้งอยู่บนเงื่อนไข 3 ข้อหลักๆ ได้แก่เป็นการทำไปเพื่อป้องกันตัว ทำไปเพื่อรักษาเกียรติและชื่อเสียงของกลุ่มแบบในตอนที่พวกเขาสั่งสอนพวกตัวปลอม และข้อยกเว้นอย่างสุดท้ายก็คือการทำไปเพื่อลงโทษผู้ฝ่าฝืนกฎ ก็ตามที่ผมได้เคยเล่าไปในคลิปก่อนๆว่าในอีเวนต์ Blackest Night กัปตันบูมแมรงคนที่ 2 ก็จะถูกกัปตันบูมแมรงคนแรกที่เป็นพ่อของเขา ที่ในตอนนั้นได้กลายเป็นแบล็กแลนเทิร์นไปเป็นที่เรียบร้อย หลอกให้ล่อคนมาให้มันกิน พอสมาชิกที่เหลือของโรกได้รู้เรื่องนี้เข้าในตอนแรกพวกเขาเองก็เห็นใจแหละ แต่พอพวกเขาได้รู้ว่าหนึ่งในเหยื่อที่ถูกใช้สังเวยภายในครั้งนี้มันมีเด็กและผู้หญิงปะปนมาอยู่ด้วย พวกเขาจึงมองว่าการกระทำของกัปตันบูมแมรงมันดูเป็นอะไรที่เกินกว่าเหตุไปหน่อย และด้วยความที่กฎที่กัปตันบูมแมรงฝ่าฝืนมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับการฆ่าคนโดยไร้เหตุผล กัปตันโคก็เลยจำเป็นต้องเชือดไก่ให้ลิงดูเพื่อรักษาความศักดิ์สิทธิ์ของกฎข้อนี้เอาไว้ ว่าหากพวกเขาคิดจะฝ่าฝืนกฎพวกเขาจะต้องเผชิญกับอะไร เช่นเดียวกับในตอนที่เดอะท็อปได้ใช้พลังของตัวเองในการบงการจิตใจของสมาชิกบางส่วนภายในทีม จนเกิดกลายเป็นการทะเลาะกันเองของพวกเขาภายในอีเวนต์ Rogue War พอเขารู้ว่าเดอะท็อปนี่แหละคือสาเหตุที่ทำให้เดอะโรกต้องมาทะเลาะกันเอง จนทำให้เหตุการณ์มันบานปลายและนำความเสียหายมาสู่เมืองทำให้พวกเขาตกกลายเป็นเป้าของ FBI โดยไม่จำเป็นเดอะท็อปก็เลยถูกเก็บไปตามระเบียบเนื่องจากการที่เขาบังอาจมาทำลายความสัมพันธ์อันดี ที่พวกโรกอุตส่าห์สร้างกันขึ้นมา และอีกครั้งหนึ่งที่โรกจำเป็นต้องแหกกฎของพวกเขาเพื่อรักษาเกียรติของกลุ่มเอาไว้ ก็จะเป็นในตอนที่พวกเขาถูกไอ้เจ้าอิเนเชียหลอกให้จบชีวิตของบาร์ตอเลนเพื่อทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องและแสดงจุดยืนให้พวกฮีโร่ได้เห็นว่าพวกเขาไม่เห็นด้วยกับการกระทำของอิเนเชียและรู้สึกผิดต่อการจากไปของบาร์ตพวกเขาก็เลยตัดสินใจที่จะออกไล่ล่าอิเนเชียเพื่อทำให้ทุกอย่างมันถูกต้องก่อนจะทิ้งร่างของมันเอาไว้ในที่เกิดเหตุพร้อมกับฝากคำขอโทษถึงวอลลี่เวสที่ในตอนนั้นเป็นเดอะแฟลชอยู่ เหตุการณ์เหล่านี้มันก็เหมือนกับเป็นการย้ำเตือนให้พวกเราได้รู้ถึงจุดยืนของเดอะโรกที่ถึงพวกเขาจะทำตัวมีจรรยาบรรณมีมาตรฐานในการปล้น แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าพวกเขาจะมีจุดยืนเป็นพ่อพระเสมอไป หากมันมีเหตุผลที่จำเป็น พวกโรกเองก็สามารถโหดได้ไม่ต่างกับวายร้ายคนอื่นๆ ทว่าจากจุดยืนของพวกเขาที่มันมีความเป็นกึ่งกึ่ง anti-hero เป็นอาชญากรแท้ๆ แต่ดันมีคุณธรรม มันก็เลยทำให้ในหลายครั้งพวกเราจึงมีโอกาสได้เห็นพวกโรกนี่แหละ จะเป็นคนที่ยืนหยัดเข้ามาปกป้องประชาชนภายในเมืองเซ็นทรัลซิตี้ในยามที่พวกเขาไม่เหลือใครให้พึ่งพา อย่างในช่วงแรกของยุค New 52 มันจะมีอยู่ตอนหนึ่งที่พวกเขาได้เข้าเผชิญหน้ากับเดอะแฟลชและในจังหวะที่พวกเขาสามารถทำให้แบร์รี่สลบไปได้ มันก็ดันเป็นจังหวะเดียว กับที่เจ้ากอริลลากรอสมันได้ยกทัพของตัวเองมาบุกเมืองแบบพอดิบพอดี พวกโรก็เลยต้องจำใจปลุกเดอะแฟลชที่พวกเขาเพิ่งทำสลบไปขึ้นมาเพื่อให้รับมือกับกรอสก่อนจะหันมาช่วยเหลือเดอะแฟลชในการรับมือกับกองทัพกอริลลาของมัน หลังจากที่พวกเขาตระหนักได้ว่าเซ็นทรัลซิตี้มันเป็นถิ่นของเดอะโรกถ้าปล่อยให้กอริลลากรอสมันมายึดเมืองได้แบบง่ายๆ มันก็อาจจะไม่เป็นผลดีต่อธุรกิจของพวกเขา คือพวกโรกเขาไม่อยากจะใช้ชีวิตที่เหลือของตัวเองไปกับการปล้นรถขนกล้วย แล้วก็ปล้นธนาคารกล้วย พวกเขาก็เลยอาสาจะคอยปกป้องเมืองต้านทัพกอริลลาพร้อมกับอพยพประชาชนที่หนีไม่ทันในระหว่างที่แบร์รี่ไปคิดบัญชีกับกอริลลากรอสให้ ก่อนที่เหตุการณ์อะไรแบบนี้มันจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งในอีเวนต์ Forever Evil หลังจากที่พวกฮีโร่ได้พ่ายแพ้ให้กับตัวแปรของ Justice League จาก Earth 3 ที่มาในเวอร์ชั่นชั่วร้ายอย่าง Crime Syndicate The Rogues จะเป็นอาชญากรเพียงแค่ไม่กี่กลุ่มที่ปฏิเสธข้อเสนอของพวก Crime Syndicate ในการยึดครองโลก เพราะพวกเขาไม่ได้มีความต้องการที่อยากจะปกครองผู้คนแบบพวกมัน Syndicate ที่มองว่าพวก Rogue ต่อต้านและไม่ยอมเข้าร่วมกับตนเอง จึงได้ตั้งค่าหัวพวกเขา พร้อมกับส่งคนมาไล่ล่าพวกเขาตลอดทั้งเล่ม พอไม่เหลือใครให้พึ่งพา พวก Rogue จึงจำเป็นต้องร่วมมือกับตำรวจและผู้รอดชีวิตที่เหลืออยู่ ในการขับไล่พวก Syndicate และทวงคืนเมืองของพวกเขากลับคืนมา เพราะต่อให้พวกเขาจะเป็นอาชญากร แต่พวกเขาเองก็เป็นคนของเซ็นทรัลซิตี้ ในเมื่อแหล่งธุรกิจของพวกเขามันมีภัย พวก Rogue เองจึงไม่สามารถนิ่งดูดายที่จะอยู่เฉยๆและไม่ทำอะไรได้เลยเหมือนกัน และจากวีรกรรมที่พวกเขาก็เคยปกป้องเมืองเซ็นทรัลซิตี้เอาไว้ถึง 2 ครั้งเป็นอย่างต่ำ ณ ปัจจุบันนี้จุดยืนของกลุ่ม The Rogues พวกเขาจึงเปรียบเสมือนกับ anti-hero แห่งเมืองเซ็นทรัลซิตี้ ในเวลาปกติพวกเขาก็ยังคงออกปล้นชิงทรัพย์ขโมยของอยู่เหมือนเดิม แต่เมื่อใดก็ตามที่มันมีภัยร้ายย่างกายเข้ามาถึงถิ่นของตัวเอง พวก Rogue ก็พร้อมที่จะเปลี่ยนสถานะของพวกเขาให้กลายเป็นผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ได้อย่างที่ไม่ตะขิดตะขวงใจได้อยู่เหมือนกันนะแถมมันก็มีอยู่บ่อยครั้งมากครับที่กรมตำรวจภายในเมืองเซ็นทรัลซิตี้หรือ CCPD จะได้บรรจุพวกเขาให้มากลายเป็นหน่วยพิเศษภายในกรม เพื่อรับมือกับภัยอันตรายในยามฉุกเฉินด้วยเหมือนกัน The Rogues ในปัจจุบันสำหรับชาวเมืองเซ็นทรัลซิตี้พวกเขาจึงเป็นที่รู้จักกันในฐานะของอาชญากร และหมาล่าเนื้อของกรมตำรวจไปในเวลาเดียวกัน ดังสุภาษิตที่ว่ายามศึกเรารบ ยามสงบเรารบกันเอง ก็น่าจะเป็นสิ่งที่นิยามความสัมพันธ์ระหว่าง Rogue เซ็นทรัลซิตี้ตำรวจและ The Flash ได้เป็นอย่างดี ในยามไม่มีภัยพวกเขาก็ก่อความไม่สงบ แต่พอมีปัญหาขึ้นมา พวกเขาก็พร้อมที่จะร่วมมือกันในการปกป้องเมืองได้อย่างไม่ลังเล แล้วก็เช่นเดิมครับ ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่อุตส่าห์ดูคลิปกันมาจนถึงจุดนี้ รวมไปถึงการเป็นกำลังใจให้กับช่องเราเสมอมานะครับ สุดท้ายนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนที่อุตส่าห์สมัครสมาชิกกันเข้ามาเพิ่มเติม เพื่อเป็นการสนับสนุนช่องเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับจงสรรเสริญ อย่างคุณฟีโน่โซแฮนซัมรวมไปถึงระดับแบทแมนเรียกพี่ไม่ว่าจะเป็นคุณยูนะคุง คุณคาเนฟี่ คุณปาปาราซี่ และระดับเพื่อนช่วยเพื่อนอย่างคุณเซไคนัทคุณอาร์บีวาไรตี้และคุณนัครินทร์มากเลยนะครับผม ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากจะสนับสนุนช่องเราเพิ่มเติมก็สามารถทำได้ผ่านระบบสมาชิกที่เริ่มต้นเพียงแค่ 35 บาทเท่านั้นเองนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ นึกถึงจักรวาลฮีโร่นึกถึง HERO VERSE เอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน Ciao.